เช้าตรู่ที่หมู่บ้านภูผาหลวง หมอกยังคออยู่เหนือทิวเขา นายวอนกับนางมวลเก็บของพอสมควรเพื่อจะขึ้นไปไล่ข้าวโพด พอ เดินผ่าน บนภูเขาเช่นเคยทุกวันทางเดินขึ้นภูนั้นเงียบสงบ มีแต่เสียงนกและลมพัดใบไม้ไหวแต่พอเดินไปได้ครึ่งทาง ทั้งคู่ก็หยุดกึก เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กของกิ่งไม้ หักดัง อยู่ข้างทาง ไม่ใช่แค่เสียงเบาๆแต่ดังต่อเนื่องเหมือนมีอะไรหนักๆเลื้อยทับกิ่งไม้ไปมา ม้วน ม้วน ฟังสิแกได้ยินไหม ได้ยินเหมือนฉันไหม ข้าได้ยินนะนายวอน นายวอนรีบเรียกเมียนางมวลชะงัก ตั้งใจฟังแล้วพยักหน้าเออ ข้าก็ได้ยินเหมือนเองนั่นแหละจริงๆด้วย มันเหมือนเสียงงูใหญ่นะ วอน กลิ่นนี่ก็สาบคละคลุ้ง เหมือนกลิ่นสัตว์ใหญ่เลย นายวอนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ สายตากวาดไปทั่วล่องป่า แต่ไม่เห็นตัวอะไรเลย มันแปลกนะทุกวันเราเพลินผ่านทางนี้เดินผ่านมาทุกวัน ไม่เคยเห็นอะไรไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้เลยนะแกว่าไหม นางมวลก็รีบตอบไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ เดินต่อไปเถอะ ทางใครทางมันเราก็รีบขึ้นไร่เราเถอะเดี๋ยวก็สายไปวอน แกอย่าไปคิดมากนะเสียงอะไรก็ปล่อยไปเถอะ แต่ ในใจทั้งสองรู้ดีว่า ถ้าเสียงกิ่งไม้หักดังสม่ำเสมอขนาดนี้ และกลิ่นสาบแรงขนาดนี้ มีสิทธิ์สูงที่จะเป็น งูใหญ่กำลังเลื้อยตามทาง อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อเดินใกล้ถึงไร่ข้าวโพดฟ้าก็เริ่มสว่างมากขึ้น ลำแสงลอดผ่านต้นไม้ นายวอนหันกลับไป มองด้านหลัง พลันสายตาก็สะดุดกับเงาดำ ยาวเลื้อยผ่านพุ่มไม้สูงเกือบเอวเสียงใบไม้เสียดสีกันดัง สู้ สู้ ม้วน ม้วนเห็นไหมใหญ่มากเลย เห็นไหมแก นายวอนเสียงสั่น นางมวลยกมือไหว้ฟ้า พระเจ้าช่วย ถ้าเป็นจงอางจริงก็อันตรายนะสิวอน อะไรอะทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ นางมวลเอ่ยถามนายวอน นายวอนก็บอก ไม่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเราผ่านทุกวันไม่เคยมีแบบนี้ เอ๊ะ หรือว่าเป็นงูเจ้าที่วะ ทั้งคู่ก็ยืนนิ่งตัวแข็งไม่กล้าขยับ สักพักเงานั้นก็หยุดตรงโคนไม้ใหญ่ ราวกับว่า มันเองกำลัง จับตามองคนทั้งคู่อยู่ นายวอนหายใจแรง หรือว่า มันไม่ใช่งูธรรมดาวะ แกคิดไหม มันอาจเป็นงูเจ้าที่ เฝ้าภูนี้ก็ได้จริงไหมนางมวล นางมวลพยักหน้าแผ่วเบา ใช่ใช่ ถ้าใช่งูเจ้าที่จริงเราต้องระวังคำพูดห้ามพูดลบหลู่ห้ามพูดไปเรื่อยเปื่อย ห้ามทัก บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของสองผัวเมียและเสียงลมที่พัดใบข้าวโพดในไร่สั่นไหวไม่ขาดสาย นางมวลยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้าง มองไปยังโคนต้นไม้ใหญ่ แล้วรีบสะกิดแขนผัวทันที วอนพี่วอนพี่วอนเอ้ยดูนั่นสิ ตั้งแต่เกิดมา ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ดูสิพี่วอน ดู อะไรอะอยู่ตรงโพรงไม้นั่นน่ะ นายวอนขมวดคิ้วมองตามปลายนิ้วของเมีย และสิ่งที่เห็นทำให้ขนลุกเกลียว ใต้โพรงรากไม้ใหญ่ มีกองไข่สีขาวซีดกลมๆนับเป็น10 ฟอง ซ่อนอยู่ในเงามืดของดิน พระเจ้า พระเจ้า ไข่จริงๆมวลเอ้ยนี่มันต้องเป็นไข่ของพญางูจงอางแน่นอน เสียงนายวอนสั่นพร่า เฮ้ยใช่ น่าจะใช่ เพราะงูตัวนั้นน่ะมันเลื้อยมาทางนี้ นางมวลยืนตัวแข็งใบหน้าซีดเผือด ใช่ใช่ ฉันชัดเลยพี่เห็นชัดเลย มันเต็มโพรงไปหมด ไม่ผิดแน่พญางูมันคงเฝ้าอยู่แถวนี้ ขณะที่ทั้งคู่ยังพูดกันอยู่เสียงสู้ สู้ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งข่าวนี้ ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เงาดำยาวเลื้อยอ้อมมาทางด้านหลัง ต้นไม้ใหญ่ก่อนปรากฏ เป็นหัวงูขนาดมหึมา เงยสูงขึ้นเกือบถึงอกคน ตาดำมันวาววับ จับจ้องไม่กระพริบ นายวอนตัวสั่นไปทั้งล่างแต่ กัดฟันเอ่ยกับเมีย มวนเอ้ยนี่ไม่ใช่งูธรรมดาแล้ว มันต้องเป็นงูเจ้าที่แน่ๆเลย เราอยู่ที่นี่มาหลายปี เพิ่งเห็นงูใหญ่แบบนี้ปรากฏเป็นครั้งแรก ข้าก็ว่าเราต้องรีบขอขมาและขอโชคลาภจากท่านเถอะ ไม่งั้นเราคงขยับตัวไปไหนไม่ได้หรอก นางมวลมือสั่นยก ขึ้นพนมไหว้ทั้งน้ำตาคลอ พระเจ้างูเจ้าขาพระเจ้างู ถ้าท่านเป็นพระเจ้า งูเจ้าที่จริงๆข้าและพี่วอนไม่เคยล่วงเกิน โปรดเมตตาอย่าทำร้ายพวกเราเลยนะ ถ้าท่านคุ้มครองเราเราจะจุดธูปเทียนถวาย งูจงอางใหญ่ ยังเลื้อยวนอยู่รอบโพรงไข่ ราวกับกำลัง พูดกับทั้งคู่เสียงหายใจ แผ่วๆดังลอด จากลำคอจะเตือนให้คนทั้งสอง อย่าก้าวล้ำแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ เสียงใบไม้สั่นไหว รอบต้นไม้ใหญ่เงียบลงทีละน้อย ทีละน้อยหลังจากที่นายวอนกับนางมวล ยกมือไหว้พนม ขอขมาต่อหน้าพญา งูจงอาง ราวกับว่า ทุกถ้อยคำที่ทั้งคู่เอ่ยออกไป นั้นได้รับฟัง พญางูเลื้อยชูคอสูงสง่า ดวงตาดำวาว ไหว เหมือนสี แสงในตัวก่อนที่จะหันไปนอนขดอยู่ในโพรงไข่ ราวกับแสดงว่า มิได้คิดร้าย เพียงแต่เตือนคนทั้งสอง ให้รู้ว่า พื้นที่นี้ เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ นายวอน กลืนน้ำลาย มวน ไปเถอะไปเถอะมวน นายมวน สายหน้าเดี๋ยวข้ายังไปไม่ได้ ข้ายังไปไม่ได้ ข้างงเหลือเกินเรามาทุกวันเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลย จริงไหม พี่วอน ทำไมวันนี้แปลกจัง เราเห็นพญางูใหญ่ หรือว่าเราจะมีโชค หรือท่านจะมาให้โชคกับเรานะ จริงไหม ท่านอาจจะช่วยเราก็ได้นะ เห็นเราทำงานอยู่งกงกกลางแดดทุกวัน ท่านอาจจะมาปรากฏตัวให้เราเห็นก็ได้ เพราะว่าเราผ่านมาตั้งหลายปีเดินทางนี้ตั้งหลายปีไม่เคยเห็น เพิ่งเห็นวันนี้ แล้วก็ไข่ อย่างเยอะเลย ตรงโพรงไม้นั่นน่ะ ใช่ไหมพี่วอน นายวอนเอ่ยกับเมียว่า อย่าไปยุ่งหน้าอย่าไปยุ่งกับท่านเลย นั่นน่ะ ไข่นั่นคือไข่ของท่าน นางมวน อย่าไปสนใจไปเราไปพรุ่งนี้เราเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมา ขอขมาและมาขอโชคขอพรกับท่านดีกว่า งูเจ้าที่ต้องเป็นงูเจ้าที่แน่ๆเลย ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ใช่ไหมใช่ไหมพี่ พี่ก็ว่างูเจ้าที่ใช่ไหม ไม่ใช่ของเล่นนะนางม้วนไม่ใช่ของเล่น เราแค่คนธรรมดา นางม้วนพยักหน้ารับด้วยใบหน้าซีดเผือด มือยังพนมไม่คลายใช่ ใช่พี่วอนรีบกลับเถอะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อดอกไม้ธูปเทียน ไปแก้บนให้ท่านพญางู ทั้งคู่ค่อยๆถอยหลัง ถอยหลัง ออกจากพื้นที่อย่างระมัดระวัง จนพ้นร่มเงาต้นไม้ใหญ่ และรีบ หาทางเดินกลับหมู่บ้าน โดยไม่หันหลังกลับ เพราะความกลัวตกใจ แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไปแล้ววอน เร็ว รีบรีบออกไปเลย พอสองคนเดิน แบบไม่หันหลัง เมื่อเดินกลับมาถึงบ้าน ที่เชิงเขานางมวนก็ คงตัวสั่นไม่หาย พูดกับผัวว่าพี่วอนเอ้ย วันนี้มันเหมือนฝัน เหมือนฝันเลยจริงๆนะ ถ้าไม่ได้เห็นกับตาฉันคงไม่เชื่อเลย ว่าพญางูจงอางน่ะมีจริงเอ้ยเกิดมาฉันก็เพิ่งเคยเห็น นายวอนถอนหายใจยาว หยิบขันน้ำขึ้นมาล้างหน้า ใช่ ใช่จริงๆเราเดินผ่านตั้งหลายปีเราก็เพิ่งเห็นปีนี้ หรือว่าปีนี้เราอาจจะได้โชค พืช ข้าวโพดเราจะงามหรือเปล่านะ ท่านอาจจะมาให้โชคท่านมาปรากฏตัวให้เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ นางวอนนางมวล นางมวลจะว่าไหม แล้วนายวอนก็บอกว่าพรุ่งนี้เราต้องเตรียมของไปไหว้ไปบูชา ขอขมาและขอโชคลาภจาก ท่านพญางูใหญ่เถอะ อย่างน้อยเรา ก็อยู่กินที่นี่อย่างสงบนั่นแหละถึงเราจะไม่มีโชค เราก็จะได้ ไปมาแบบสะดวกสบายใจไงล่ะจริงไหมนางมวล วันคืนนั้นทั้งสองคนหลับลงด้วยความเหนื่อยแต่ในใจกลับอบอุ่นอย่างประหลาดเหมือนกับว่ามีพลัง ลี้ลับคอยคุ้มครอง ให้ผ่านเหตุการณ์น่าหวาดหวั่นมาได้ เรื่องนี้ยังไม่จบมีตอนสองค่ะ ข้อคิด ธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอยู่จริง เราไม่ควรลบหลู่หรือมองข้ามเพราะมีสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น คอยคุ้มครองและปกปักรักษาเรา ความเคารพและความศรัทธา ทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ อย่างสงบ การเห็นพญางูหรือสิ่งลี้ลับ บางครั้ง ไม่ใช่ลางร้ายเสมอไป หากแต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราใช้ ชีวิตด้วยความระมัดระวัง และไม่ประมาท เรื่องยังมีตอนสองต่อนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ผิดพลาดขออภัยด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกเลิฟขอขอบคุณทุกไลค์ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ